นนกุลลั่นไม่เกิน สาม ปีแต่งแอฟ อนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่มั่นใจคนนี้ใช่ ความสัมพันธ์ค่อยๆชัดเจนมากขึ้นสำหรับคู่พระนางต่างวัย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล ยิ่งพักหลังตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้มาอีเวนต์ พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงสาวรุ่นพี่คนสนิทว่า ตอนนี้ชอบมากทั้งซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself และแอฟ ทักษอร ส่วนงานที่บ้านมาดามแป้งตอนร้องเพลงคู่ชีวิต เพราะเนื้อหาดีแทนความรู้สึกเรา นนกุลยังบอกด้วยว่าหวังคำอวยพรอั้มพัชราภาที่บอกแฟนก็มีทองก็ได้จะเป็นจริงในสักวัน ส่วนประเด็นที่ถ้าแอฟ ทักษอรจะแต่งงานอีกครั้งหนุ่มกรรชัยจะให้หนึ่งล้าน เรื่องนั้นนนกุลบอกว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องเงิน ถ้ามีวันแต่งงานกันจริงก็จะแต่งเพราะรัก และอยากอยู่ด้วยกันมากกว่า นนกุลยังบอกอีกว่าถ้าได้เป็นแฟนกันแล้วคิดว่าไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม ปีคงแต่งงาน สร้างบ้านมีครอบครัวอนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่มั่นใจ พี่แอฟคือคนที่ผมอยากแต่งงานด้วย